จตุพังถามว่า เค เคสามถุยคือใครใช่ไหม อ๋อทีนี้รู้แล้วใช่ไหม จตุพังก็บอกว่าโถเอ้ยไอ้แค่เด็กส่งข้าวในกองม็อบ เป็นแค่เด็กส่งข้าวกล่องในกองม็อบ โถเอ้ยมา มาดีเบตกับผมผมเป็นใคร ผมเนี่ย เป็นแกนนำนะติดคุกมาห้าปีแล้วนะเออไม่ใช่ห้าปีติดคุกมาห้าครั้ง คุณเป็นใครโหไอเด็กส่งข้าวกล่องในม็อบ โอ้โห คิดอย่างนั้นเหรอ คิดอย่างนั้นได้ไงอะ พูดจาอย่างนั้นออกมาได้ยังไงแกนนำม็อบโถไอเด็กส่งข้าว ไอเด็กส่งข้าวกล่องในม็อบ โอ้เดี๋ยวสตัน สตันนิดนึงค่ะทุกคน เด็กส่งข้าวกล่องในม็อบ เออแล้วเขาก็ถามคุณว่า แล้วที่คุณเป็นแกนนำม็อบนี่ คุณคุณได้เงินไหมคุณได้เงินเท่าไหร่ เออเราก็มาสงสัยนะว่า อย่างคุณเนี่ยถ้าไม่ได้เงินเนี่ยคุณจะไปเป็นแกนนำไหมนี่เริ่มสงสัยแล้วนะ เออมันทำให้เราคิดนะว่าคนอย่างคุณเนี่ยถ้าไม่ได้เงิน คุณจะไปเป็นแกนนำไหม เด็กคนหนึ่งอ่ะที่ส่งข้าวกล่องในม็อบเนี่ย เขายกย่องให้คุณเป็นฮีโร่พวกเราก็พวกเราก็คิดนะว่าคุณคือฮีโร่นะคุณยอมติดคุก คุณกล้าหาญที่จะเป็นผู้นำม็อบอันนี้เราไม่ปฏิเสธนะ แต่การกระทำของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปอ่ะ หลังจากนั้นมานะมันก็ทำให้เราสงสัยว่าถ้าคุณไม่มีไม่ได้เงินเนี่ยคุณจะคุณจะทำม็อบไหม คุณจะไปเป็นผู้นำม็อบไหม หน้าอย่างคุณเนี่ย นะมันทำให้เราแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไปคิดแบบนั้นเลยอะ จากที่แบบโอ้โห กล้าหาญผู้นำม็อบโอ้โห ติดคุก โอ้โหติดคุกไม่รู้กี่ครั้งโอ้โห นะ อืม คุณไปบอกเฮ้ยไอเด็กส่งข้าวกล่อง โอ้เราก็ไปดูนะว่าเคสามถุยมันเด็กส่งข้าวกล่อง คุณ ส่งข้าวกล่อง คนไปม็อบ นี่ก็ว่าแบบโอ้โหแล้วนะ กล้าหาญแล้วนะคนไปม็อบเฮ้ย ไอเด็กคนเนี้ย มันเอาเงินของตัวเองอะ ทำข้าวกล่องทำข้าวกล่องเองไปให้คนในม็อบอะไปยืนแจกคนในม็อบอะ ไม่รู้กี่กล่องอะ เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วย ในม็อบอะ ทำข้าวไปเองไปแจกคนในม็อบ เออ แล้วโอ้โห เงินก็ไม่ได้ เสียเงินตัวเองไปอีก แล้วก็ไปช่วยคนในม็อบอีก จะเอายังไง คุณไปชี้หน้าเขาว่า เฮ้ย ไอเด็ก อืม ไอเด็กส่งข้าวกล่องในม็อบมาเทียบกับผม คุณน่ะได้เงิน แล้วอยากรู้ว่าถ้าคุณไม่ได้เงิน คุณจะไปไหมม็อบ เริ่มชักสงสัยแล้วนะ โห จตุพัง เคน่ะ น้องเคอ่ะ เขาพูดสู้คุณไม่ได้หรอก คุณเป็นนักพูด เออ คุณก็เป็นเดาไปมโน เออ ไม่ใช่ วิเคราะห์ข้อมูลคุณเยอะอยู่แล้ว ข้อมูลคุณแน่นอยู่แล้ว เพราะนี่มันอาชีพคุณ เคสู้ไม่ได้หรอก เขา เขาก็พูดตามภาษาเด็กซื่อๆของเขา เขาก็พูดไปตามข้อมูลของเขาที่เขามี เขาก็แค่ถามคุณเบาๆ ซอฟๆ เออ คุณก็ไปว่าเขายั่ว เขากวนตีน เขาก็ถามเบาๆ มันจี้ใจดำเหรอ มันจี้ใจดำเหรอ เก็บทรงไม่อยู่ขนาดนั้น พ่นพิษออกมา โอ้โห โอ้โห ออก พ่นพิษออกมาแต่ละคำ เออ เนี่ย เปรียบเทียบ เอา ถ้า ถ้า ถ้าจะเปรียบเทียบนะ จิตใจอันยิ่งใหญ่เนี่ย เด็กบ้านๆคนนึงอ่ะ ทำกับข้าว ทำกับข้าวไปแจกพี่น้องในม็อบอ่ะ เอาเงินของตัวเอง กับอีกคนนึงได้เงิน โอ้โห เท่าไหร่หรอ อยากรู้ เออ ก็เลยสงสัยว่าถ้าไม่ได้เงินจะไปไหมอย่างคุณ ยาย ก็เลยแบบ เอ้ย มึงอย่ามาเทียบกับเคเลยแล้วกันถ้างั้นน่ะ นะ ข้อมูลก็คุณก็เยอะ แต่เขายิงคำถามซอฟๆยิงคำถามซอฟๆก็ไปว่าเขายั่ว ก็ไปว่าเขากวนตีน เออ นะ ด้อมส้ม มีด้อมส้มเท่านั้นแหละที่เชียร์คุณนะ แล้วเคเขาไม่ได้แบบเป็นแบบผู้บริหารพรรคอะไรนะ เอฟ ซี เอฟ ซี แค่คนที่ไปม็อบ แค่คนที่เอา โอ้โห ทำข้าวกล่องไปแจกคนในม็อบ แค่คนที่รัก รักท่านทักษิณนะ คนชอบใส่เสื้อแดง เป็นแค่คนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง คุณก็เนาะเสียทรงเนาะเด็กมันก็ถามซื่อๆก็ไปหาว่าเขายั่ว แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าค่ะ